สำหรับหูฟังไร้สายเล็กๆแบบนี้นะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะมีอุปกรณ์แบบนี้ใช้คู่กับโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงหรือว่าพูดคุยโทรศัพท์กัน ทีนี้ด้วยความเล็กของมันเนี่ยแล้วก็ราคาของมันเนี่ย อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ Omthing ผมใช้ได้แค่ไม่กี่เดือนเนี่ย แบตเตอรี่ก็เสื่อมชาร์จอีกไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็สมราคานะครับ ด้วยราคามันถูก เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายในกันนะครับ อันดับแรกเราก็จะต้องรื้อไอตัวอุปกรณ์ตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในซะก่อนนะครับ วิธีการนี้นะครับให้เราสังเกตรอยต่อด้านข้างของตัวหูฟังนะครับ มันก็จะมีรอยต่อประกบกันระหว่างชิ้นพลาสติกทั้งสองชิ้นนะครับ เพื่อที่จะเปิดออกมาได้เนี่ยเราก็จะใช้มีดแซะข้างๆนะครับ เพื่อที่จะเปิดดูภายใน อ่ะทีนี้มาดูกันว่าหลังจากที่แกะผ่าตัวเครื่องออกมาได้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นแบตเตอรี่พันด้วยผ้าเทปสีฟ้านะครับ ตัวเนี้ยกลมๆตัวเนี้ย เดี๋ยวเราต้องตัดแยกมันออกนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้ถ้าใครไปหาซื้อได้นะครับ ช่วยบอกกันด้วยนะครับ แต่ผมหาซื้อไม่ได้นะ ก็พยายามหาอยู่พักใหญ่แล้วนะครับ แต่หาซื้อไม่ได้ ทีนี้ถ้าใครจะไปหาซื้อเนี่ย ให้มันตรงกับเบอร์ที่ใช้จะได้พอดีกันนะครับ ก็คือจะต้องใช้เบอร์รหัสของแบตเตอรี่นะครับ เป็นเบอร์ ไอ ซี อาร์ หนึ่งศูนย์ห้าสี่ นะครับ ตามที่เห็นในรูปนะ ใครหาได้บอกกันด้วยนะครับ ว่าซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมเองหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็จะเลือกชนิดอื่นมาใช้แทน ทีนี้แบตเตอรี่ที่ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก็ผมก็พยายามหาขนาดที่มันขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มา ก็ขนาดก็จะใกล้เคียงกับแบตเตอรี่ตัวเดิมนะครับ เป็นหนึ่งเซนคูณหนึ่งเซนนะครับ โดยประมาณก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ด้วยแบตตัวใหม่ที่ซื้อมานะครับ ขนาดมันเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าของเดิมมันเป็นวงกลม เวลายัดใส่เข้าไปแทนที่ตัวเดิมนะครับ มันก็จะไม่พอดี เดี๋ยวต้องมีการดัดแปลงกันสักนิดนึง ทีนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นบริเวณที่เราเอาแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมานะครับ ก็จะมีพลาสติกเนี่ยที่ผมชี้ให้ดูอยู่เนี่ยนะครับ มันขวางอยู่เป็นลักษณะเป็นวงกลมนะครับ เพื่อให้แบตมันไม่ขยับไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตัดไอ้ชิ้นนี้ออกเพื่อให้แบตขนาดใหม่เนี่ยใส่เข้าไปได้ อ่ะก่อนอื่นผมก็จะวัดขั้วแบตซะก่อนนะครับ แบตที่ผมได้มาเนี่ยขั้วด้านซ้ายก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นขั้วลบ อันนี้ง่ายๆ คือเอามิเตอร์วัดดูนะครับว่ามิเตอร์ทั้งสองขั้วเนี่ยขั้วแดงกับขั้วดำเนี่ยถ้าวางลงไปในลักษณะนี้แล้วทีนี้หน้าปัดมิเตอร์เนี่ยถ้าขึ้นเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่มีเครื่องหมายขีดติดลบนำหน้านะครับ ก็หมายความว่าถูกขั้วแล้วก็คือขั้วด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นขั้วบวก ส่วนขั้วด้านขวาก็จะเป็นขั้วลบนะครับ เราก็เอาสายแดงเนี่ยต่อที่ด้านซ้าย สายดำต่อที่ด้านขวาได้เลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็บัดกรีเข้าไป ใช้หัวแรงนะครับในการบัดกรี พอบัดกรีเสร็จแล้วเนี่ยหูฟังเราก็จะมีไฟ เลี้ยงแล้วนะครับ เพราะว่าเพราะว่าแบตเตอรี่ที่ได้มาเนี่ยมันมีไฟอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ติดเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือสามารถที่จะ connect ใช้งานได้แล้วแหละนะครับ ไฟก็ขึ้นมาติดรอแล้วว่ามีสัญญาณให้ connect แล้วนะครับ จะลอง connect แล้วก็ลองฟังดูก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้มันก็จะมีเสียงออกทางหูฟังแล้ว อ่าทีนี้เราก็มาตัดตัวพลาสติกที่บอกเนี่ยนะครับ ที่มันขวางอยู่เนี่ย ที่มันใส่เข้าไปแล้วมันไม่ลงตัวเนี่ยนะครับ ตัดออกนิดนึงเพื่อให้ประกอบตัวแบตเตอรี่ที่ได้มาใหม่เนี่ยเข้าไปได้นะครับ ทีนี้แบตเตอรี่ที่ได้มาใหม่เนี่ยนะครับ มันไม่มีเทปกาวที่ป้องกันขั้วแบตช็อตนะครับนะระหว่างบวกกับลบเนี่ยเราก็ไปเอาเทปกาวจากแบตเตอรี่ตัวเก่ามาใช้ก็ได้นะครับ ก็ ไปตัด ก็ไปดึงออกมาแล้วก็เอามาใส่แทนนะครับ อ่า ทีนี้เราก็พยายามวางตัวแบตเตอรี่เนี่ยเข้าไปหน่อย พยายามอย่าให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยบุบนะครับ ตอนที่ยัดเข้าไปนะ ถ้ายัดไม่ได้อย่าฝืนนะ พยายาม พยายามจัดมันหน่อยนะครับ ตรงนี้จะยากนิดนึงนะครับ ผมก็ทำอยู่นานอยู่เหมือนกัน กว่ามันจะลงตัวนะครับ ทีนี้เพื่อป้องกันอีกสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ได้มีเทปห่อหุ้มมานะครับ ผมก็จะใช้เทปกาวนะครับ เทปกาวธรรมดานี่แหละนะครับ ตัดมาเพื่อไม่ให้มันไปช็อตวงจรด้านบนนะครับ อ่ะ ก็แปะเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ประกอบเข้าไป แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วก็หากาวมาทานะครับ กาวเนี่ยเราอาจจะใช้กาวอะไรก็ได้นะครับ ที่มันสามารถยึดพลาสติกได้นะครับ แล้วก็ถ้ามันมีคราบอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บให้มันสวยงามนะครับ ทีหลังให้มันยึดติดกันก่อนหลังจากที่กาวแห้งแล้วเราก็ลองเอาไปชาร์จดูในกล่องนะครับปรากฏว่าชาร์จได้นะครับ เดี๋ยว หลังจากที่เอาไปวางในกล่องแล้วมันก็จะเริ่มชาร์จนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้งานซ่อมเราเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวรอให้มันชาร์จจนเต็มแล้วก็ทดสอบลองใช้ดูนะครับ ก็ผลก็ปรากฏว่าที่ผมทดลองใช้ดูนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ แบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้หลายชั่วโมงอยู่นะครับ ตรงนี้ผลสรุปก็คือว่าสามารถซ่อมได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ตัวแบตเตอรี่ที่เห็นเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะมีเบอร์เป็น ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ก็จะเป็นขนาดกว้างยาวสูงของตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แรงดันอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีคำถามก็ฝากคำถามไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ